วัดนะคะเขามณีวงศ์นะคะตอนนี้ คนเนี่ยนะคะ นิยมมานะคะกราบไหว้นะคะเราเข้ามาดูด้านในกันค่ะล่ะตามป้ามาค่ะ มีพระพุทธรูปมีพระปาง ยืนอยู่นะคะ อันนี้ค่ะเป็นจุดที่ นักท่องเที่ยวทุกคนจะได้มาเที่ยวกันนะคะในจุดนี้เรามาดูกันนะคะ วันนี้พามาดู แดดอ่อนๆค่ะ แดดอ่อนๆนะคะพี่น้อง สุดยอด อันนี้ก็จะเป็นนะคะพี่น้องดูที่ว่าบรรจุแต่ละแต่ละองค์เนี่ยนะคะฐานเนี่ยก็อาจจะเป็นกระดูกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะเพราะว่าจะมีชื่อทุกคนเลยค่ะอาจจะเป็นการบรรจุชื่อ คนที่ผู้สูญเสียไปแล้วนะคะวัน ปัญญาเขาเรียกอะไรปัญญาชนหรือวายชนอะไรเนี่ยนะคะเพราะว่าผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะคะเป็นการที่ เป็นการที่เก็บกระดูกว่างั้นนะคะพี่น้องเพราะว่าเก็บเป็นระเบียบนะคะทำไมถึงมีเยอะอันนี้วัดนี้นะพี่น้องคนก็จะมาทำบุญเห็นไหมคะมีชื่อต่างๆนะคะอันนี้คือ สันนิษฐานเอาไว้นะคะพี่น้องการที่เราดู อ่ามาค่ะพี่น้อง เพราะว่าจะต้องเข้าข้างในจะต้องใส่แมสนะคะเพราะว่าป้าก็เลยบรรยายไปก่อนนะคะใส่แมส อันนี้ก็ เกี่ยวกับโชคลาภหรือการมีความสุขหรืออะไรเนี่ยนะคะพี่น้องถ้าเกี่ยวกับฝั่งนู้นนะคะท่านก็จะขอด้วยความรักนะคะพี่น้องนะแล้วแต่คนอธิษฐานค่ะว่าเราจะอธิษฐานอะไรนะคะพี่น้องนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะพี่น้องสาธุ สาธุ ขอให้มีโชคมีลาภขอประสบความสำเร็จในด้านครอบครัวและชีวิตนะสาธุขอให้ประสบความสำเร็จในด้านรักขอคนผู้ใหญ่เมตตาและสงสารอุปถัมภ์ชมชูสาธุ สาธุเนี่ยนะคะก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์เราก็อธิษฐานตามที่เราอยากอธิษฐานนะคะดูหน้าประตูนะคะ คือแบบ อลังการงานสร้างมากที่ไปดูที่ไหนมานะมีวัดนี้นะคะที่ว่า สวยสวยที่สุดนะคะ อือฮึ พระรัตมณีวงศ์ สาธุ สาธุลูกขอพรประสัง สาธุปู่ลูกหลานดีเย็นเป็นสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ นี่ก็เป็นทางเข้าค่ะพี่น้อง พรเอ่อขอพรให้กับเราครอบครัวเรา
ใช่ครับ อย่าไปอุทิศให้กับใคร เพราะว่า
อ๋อค่ะ
ตรงนี้เรามีแต่มีแต่เซียนไม่มีพระ ก็เลยอุทิศไม่ได้ ขอพรขอโชคขอลาภนะครับ อ่าพี่ปักธูปแล้วก็นำพระแดงหันซ้ายนะครับ ขอพรเลยที่โต๊ะแรกให้กวนอูนะครับ ความรักการงานมั่น
โอ้รู้สึกนาน โอ้ท่านไม่ให้ละเนี่ย โอ้ยไม่ออกเลย ท่านไม่ให้เลยอ่ะ โอ้ท่านไม่ให้เลยอ่ะ พ่อจ๋า ให้ลูกหน่อยนะคะ ดูยังไงก็ไม่ออก โอ้สาธุ นั่นพ่อขอปั๊บได้เลย โอ้โหเลขหนึ่งอีกแล้วน้องขีด หนึ่งหนึ่ง นี่ค่ะขอเธอเลขท่านไม่ให้นะคะ พอต้องขออีกรอบหนึ่งนะคะพี่น้อง ดูนะคะ มารางวัลที่หนึ่งอยู่ด้วยกันนะคะเสี่ยงดูนะคะพี่น้องโอ้ สุดยอดนะคะสาธุ อ่า
เราไหว้พระ เข้าไปไหว้ได้นะครับแต่ตอนนี้กำลังจะวุ่นวายนิดหนึ่งเพราะเราจัดสถานที่อยู่ด้านใน
ค่ะ ค่ะ
จัดสถานที่เพิ่มใหม่
ค่ะ
อ่าครับผม
ก็ไกด์ก็อธิบายให้นะคะบอกว่า
อ่า
ถ้าเปิดเอ่อปิดก็ประมาณห้าหกโมงนะคะพี่น้องถ้าคนอะไร
ประมาณห้าโมง
ห้าโมงค่ะเพราะว่าเดี๋ยวบางคนจะเดินเพลินนะคะพี่น้องนะคะยังไงเราก็ต้องเข้า เอ่อออกตามเวลานะคะพี่น้อง จะเราจะเข้าไปที่วังพญานาคกันค่ะเพราะว่าใหญ่อลังการมากนะคะวันนี้เรากลับมาค่ำนะคะเพราะว่าการเดินทางป้าก็รู้สึกว่า ใช้เวลานาน นี่ค่ะป้าก็จะพาเดินมาที่เต็นท์ซุ้มนะคะอันนี้ท่านก็จะมีโอ้โหนี่ค่ะดารานะคะพี่น้องดาราศิลปินนะคะมีเยอะแยะเลยนะคะที่พากันมาท่านปลุกเสกนะคะพี่น้องเห็นไหมคะ จะมีคนมาทำบุญเยอะแยะค่ะวัดดัง นะคะเพราะว่าเราเนี่ยเห็นไหมฮะมีการที่มาทำบุญนะคะพี่น้องนะคะเราก็สามารถมาทำบุญได้นะคะ วัดนี้ไม่เลือกนะคะพี่น้องไม่เลือกว่าคนรวยคนจนนะคะเนี่ยเห็นไหมคุณฝนนะคะพี่น้องอ่า นางเอกหมอรำนะคะพี่น้องนักร้องนี่นะคะโอ้โหพี่น้องเลย นะคะ ดูสิคะโอ้โห สุดยอดครับพี่น้องนะคะบริเวณวัดใหญ่มากกว้างมากค่ะพี่น้องนั้นอันนี้เป็นโบสถ์นะคะตรงนู้นเราก็จะไปถ้ำพญานาคนะคะเพราะว่าก็ใกล้เวลาเดี๋ยวก็เดินค่ะพี่น้องนะคะวัดถ้ำพญานาค อึ๊บเดี๋ยวนะ ชินโอเคสวัสดีค่ะนะคะวันนี้ป้าก็พามาอีกจุดหนึ่งนะคะนี่คือเป็นถ้ำพญานาคนะคะที่ทุกคนบอกว่าเนี่ยเราสามารถไปได้ที่ไม่จำเป็นต้องถึงจังหวัดอุดรคำชะโนดนะคะทุกที่มีนะคะเราสามารถไปได้เลยก็ที่คนที่อยู่ใกล้นะคะนี่ก็คือถ้ำพญานาคที่สวยงามมากนะคะเรียนเชิญทุกคนนะคะเข้ามาดูในเลยค่ะ นะคะ สาธุ สาธุ คอยปกปักรักษานะดูสิในการ งานฝีมือนะคะพี่น้องดูกันที่ สร้างมาที่บุญบารมีนะพี่น้องนะคะ เก้าเสียนหรือไงไม่รู้นะคะกี่เสียนไม่รู้นะคะพี่ไม่รู้ว่าชื่ออะไรเราก็ป้าก็เพิ่งมาครั้งแรกค่ะพี่น้องนะคะสวยงามมากนะคะพี่น้องบารมีท่านนะคะดูกันประดิษฐ์รอย <coughs> เสียงป้าไม่ค่อยมีนะคะพี่น้อง แพ้อากาศนะคะพี่น้องร้อนมาก โอ้นี่เข้ามาข้างในนะคะ นี่คือจุดเป็นจุดที่ถอดรองเท้านะคะพี่น้องทุกคนเข้ามาจุดรองเท้าจะต้องเข้าไปข้างใน แล้วก็อึ๊บ นะคะจุดรองเท้า พอเดินเข้ามาก็เย็นค่ะพี่น้องนะคะเย็นมาก นะคะ ดูสีภาพวิวนี่ก็เป็นการที่นะคะถวายลงศพเมื่อวานป้าก็เพิ่งไปทำนะคะ วันนี้ก็ช่วยทำบุญ โอ้ไม่มีแบงค์ปีกมีแต่แบงค์ร้อยทั้งนั้นเลย <laughs> เพราะหลายจุดนะคะพี่น้อง สาธุสาธุ ทำบุญ พี่มีแบงค์ปีกแรกไหมคะ ค่ะเพราะมีแต่แบงค์ร้อยมันมาหลายจุดไง ขอแรกสักสามร้อยนะคะ ค่ะอันนี้ก็คือเป็นจุดอีกจุดหนึ่งนะคะในการที่เรามาทำบุญ สังฆทานนะคะพี่น้องข้าวสารนะคะถุงละหนึ่งร้อยบาทนะคะบางจุดแล้วแต่เราจะทำบุญนะคะแต่ว่าจุดนี้คือหนึ่งร้อยบาทนะคะพี่น้อง
ขอบคุณนะครับ
เราก็ทำบุญตามที่ เดี๋ยวดูก่อนนะคะวันนี้ นะคะอันนี้ต้องทำอะไรมั่งคะเขียนชื่อใช่ไหม
ก็เขียนชื่อผู้บริจาคนะครับผมทางวัดไม่นำมาเวียนนะครับเอาไปบริจาคนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณ
อ๋อค่ะ ขอโทษทีนะคะ
ช่วยเหลือผู้ยากไร้เขตชุมชนต่างๆโรงเรียนแล้วก็โรงพยาบาลนะครับ
สาธุสาธุอธิขอได้บุญในโลกภาพนะผัวอ่ะได้แล้วอันนี้เป็น
เอาได้แล้ว
อืม เออ <laughs>
โอเคขอบคุณนะครับ ค่ะ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ
นี่ค่ะวันนี้ก็คือบริจาคนะคะเป็นข้าวสารนะคะพี่น้องให้เราเขียนชื่อนามสกุลแล้วก็ครอบครัวนะคะห้ามอุทิศกุศลเป็นเด็ดขาดอันนี้ทำเพื่อเป็นสิริมงคลกับครอบครัวเราตอนนั้นนะคะอันนี้ก็จุดนี้นะคะไม่เป็นไรอันนี้คือข้าวสารจะไม่เวียนนะคะเพราะว่าเขียนชื่อไปแล้วท่านจะเอาไปทำบริจาค บริจาคหรือไม่
บริจาค
ค่ะเพราะว่าเขาจะเอาเนี่ยไปบริจาคนะคะไม่มีการหมุนเวียนเพราะเขาเขียนชื่อนามสกุลไว้แล้วนะคะอันนี้ก็อนุโมทนาสาธุนะคะ
โอเคครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
สาธุ ค่ะโอ้อ่าฮะเราก็ไปจุดอื่นนะ เดี๋ยวรอข้างนอกนะ เอ้าทำไมเสร็จแล้วเหรอ อ่าโอเคโอเคเดี๋ยวก็จะเสร็จ โอ้โหมุมมุมนี้ดูสินะคะ ก็จะเป็นพระพุทธรูปนะคะพี่น้องนะคะกราบไหว้สาธุโอ้อันนี้เป็นการทำบุญอ่าปีเดือนปีเกิดค่ะพี่น้องอันนี้ปีชวดนะคะเราหาปีปีเราค่ะ ปีฉลูนะคะ ปีเถาะอันนี้ของลุงไม้ค่ะปีเถาะนะคะ เอออ๋อใช่เราต้องอ่าบูชาเชือกเรามาผูกเดี๋ยวก็ต้องบูชานิดหนึ่งนะคะป้าลืมโอเค นะคะขอ ขอเชือกหนึ่งเส้นสาธุ โอเคอันนี้ก็คือนะคะคือเทพเจ้าของป้านะคะสำหรับคนปีมะแม่นะคะอันนี้ก็มาผูกแล้วอธิษฐานนะคะพี่น้องทุกคนอยากอธิษฐานจะผูกตรงไหนก็ได้นะคะป้าขอผูกมือค่ะนะคะจะสูงกว่านี้มันก็คงไม่ถึงแล้วค่ะ นะท่านจ๋าเออท่านเทวดาอารักษ์นะคะท่าน ปกปักรักษานะคะขอเดินทางปลอดภัยให้ประสบความสำเร็จในทุกๆด้านนะคะมีโชคมีลาภนะพ่อนะ โอ้ค่ะ อ่าเนี่ยค่ะ คอยปกปักรักษานะคะให้ เอฟ ซี ด้วยนะคะพี่น้องนะคะชวน เอฟ ซี มาจะได้มาไหว้กันนะคะพี่น้องสาธุนะคะ ก็มุมอ่ะ หยุด นี่ค่ะตอนนี้นะคะพี่น้องป้าก็ได้เข้ามาอีกจุดหนึ่งนะคะก็เป็นการที่ตรงนั้นก็เป็นจุดที่ ผูกนะคะตามวันเดือนปีเกิดนะคะพี่น้องอันนี้ ท่านเจ้าวาดหรือเปล่าคะ ใช่ไหมคะเจ้าวาดไหมไม่ใช่ อ๋อพระครูค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ก็เข้ามาวังพญานาคนะคะพี่น้องนะคะวังพญานาค เห็นไหมคะโอ้จะมีหลายๆจุดสวยงามมากค่ะพี่น้อง คือแบบ อลังการงานสร้างนะคะ สวยค่ะพี่น้องอ่ะ อันนี้ก็จะมีนะคะพี่น้องหลายๆมุม นะคะอันนี้ก็จะเป็น นะคะเอ่อ เป็นรูปพระนเรศวรนะคะพี่น้องแล้วก็ อันนี้ค่ะ เสด็จพ่อรอห้านะคะสมเด็จพระนเรศวร ก็จะมีช้างนะคะพี่น้อง นะคะบูชา รักษานะคะพี่น้องโอ้ สวยมากค่ะพี่น้องเป็นสีทองนะคะ อืม นะคะ ขออนุญาตถ่ายนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์สาธุ นะคะอันนี้คือเป็นบทสวดนะคะพระบูชานะคะพี่น้อง จุดธูปจุดเทียนนะคะ อีกมุมนึงก็จะเป็น อะนะเทวดานะคะพี่น้องเทวดาสีขาว สวยงามมากค่ะ วันนี้คนทุกคน เอฟ ซี มีบุญนะคะได้มาพร้อมกับป้านะคะ เราก็จะได้ไปทำบุญร่วมกันนะคะ ปิดทอง ลูกนิมิต พี่น้อง จุดนี้ก็จะเป็นเวลามีเทศกาลงานนะคะท่านก็จะคงมานั่งเทศนะคะ อ่า นะคะพี่น้องเขาเรียกอะไรโอ้ฝั่งนี้ลืมดูค่ะพี่น้องนะคะแบบภาพธรรมชาติแต่พระองค์ใหญ่นะคะพี่น้องด้านหลังนะคะพี่น้องโอ้โหสวยค่ะ เย็นค่ะพี่น้องร่มเย็นดีนะคะแบบในวังพญานาคเลยค่ะพี่น้องนะคะในจุดนี้ก็จะ วิห้ามเข้า อาจะเข้าผิดที่หรือเปล่านะคะต้องหาทางเข้า นะคะ ทางเข้าตรงไหนเอ่ยอุ้ย อืม แอดมินหาย อ๋อกำลังอธิษฐานค่ะแอดมิน นะคะ เราต้องหาทางเข้าค่ะ โอเคค่ะวันนี้ป้าก็จะพาเข้าที่วังพญานาคนะคะ เราเข้ามาดูกัน นะพี่น้องก็จะมีลูกแก้วนะคะบางคนที่อยากจะทำบุญนะคะพี่น้องจะมีหลายจุดนะคะการที่ทำบุญเราก็เข้ามาในวังพญานาคค่ะ วันนี้ป้าแต่งตัวเรียบร้อยนะคะ <laughs> เพิ่งเปลี่ยนนะคะพี่น้องเพราะว่าจะเข้ามาต้องแต่งตัวเรียบร้อยนะคะ สาธุนะคะ สาธุทุกคนจะต้องใช้นะคะแอลกอฮอล์นะคะพี่น้องแอลกอฮอล์ นะคะมันเพราะว่าป้องกันเพราะว่าคนเยอะนะคะพี่น้อง นะคะเราก็ต้องใช้แอลกอฮอล์นะคะ ในจุดนี้ โอ้ นะคะ
ถวายน้ำอ่ะครูปู่ย่าเลยนะจ๊ะ
อ่าสวัสดีค่ะ
อ่านว่าด้วยกันได้เลยจ้ะ
มาพูหนึ่งร้อยเหรอคะ โอ้ต้องปีก อันนี้นะคะในจุดนี้ที่สำคัญก็คือเป็นการที่บูชาปู่ย่าตายายนะคะพี่น้องใช่ไหมคะ ชุดละหนึ่งร้อยบาทนะคะพี่น้องเพราะว่าเข้ามาเราก็ต้องทำบุญตาม ที่ทางวัดกำหนดให้นะคะบางบางที่ก็ไม่ได้กำหนดนะคะพี่น้อง